สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ทนไม่ไหว พิธีกรดังซัดยับ ระบบราชการแบบไทยๆ ลูกเข้าเรียนแล้ว 3 ปี เพิ่งส่งเอกสารแจ้งมา หนุ่ย พงศ์สุขสุดงง ระบบราชการแบบไทยสักแต่ทำ ลูกเข้าเรียนมาแล้ว 3 ปี เพิ่งส่งหนังสือแจ้งการส่งเด็กเข้าเรียนมาให้ ซ้ำยังระบุในเอกสารว่า ตรวจสอบแล้ว วอนช่วยพัฒนาการทำงาน หนุ่ย พงศ์สุข หิรัญพฤกษ์ พิธีกรและผู้บริหารแบไต๋ได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับการทำงานของระบบราชการไทยว่า นี่ขนาดราชการว่าตรวจสอบแล้วนะ เย็นนี้เด็กหญิงภารดีได้รับจดหมายจากทางราชการครั้งแรก หลังจากแจ้งเกิดไปเมื่อ 6 ปีก่อน ว่าเธอถึงเกณฑ์ที่ต้องเข้าศึกษาแล้ว ตามพระราชบัญญัติการศึกษาภาคบังคับ พร้อมแนะนำโรงเรียนใกล้บ้านมาให้สมัคร ซึ่งต้องขอบคุณมากในจุดนี้ จดหมายออกมาตั้งแต่วันที่ 9 มีนาคม เพิ่งถึงวันนี้ และระบุว่าหากผู้ปกครองไม่เอาลูกเข้าโรงเรียน จะมีโทษปรับตามกฎหมายที่ 1,000 บาท อ่านเสร็จแล้วถอนหายใจยาวๆหนึ่งรอบ แล้วก็ระเบิดขำ ผมอยากแนะนำสำนักงานเขต และระบบงานราชการแบบไทยๆ ที่คาดว่าเป็นกันทั่วประเทศ ที่สักแต่ทำสิ่งเหล่านี้ทุกปีทุกปี เด็กเข้าเรียนหนังสือมา 3 ปีแล้วครับ นี่ขนาดคุณใช้คำว่าตรวจสอบแล้วพบว่าด้วยนะ ครั้ง 4 ปีก่อนของเด็กหญิงพีรดา ก็เคยได้รับจดหมายรูปฟอร์มเดียวกันนี้ ที่โรเนียวต่อๆกันมาปิดเบี้ยวอย่างไร 4 ปีผ่านไปก็ยังบิดเบี้ยวอย่างนั้น ในระบบฐานข้อมูลของโลกนี้ มันมีวิธีตั้งมากมาย ที่ราชการจะรู้ได้ว่าประชาชนของเขาเข้าเรียนแล้วหรือยัง จะรายชื่อจากสถานศึกษาที่ลงทะเบียนสถานประกอบการไว้ในพื้นที่ของท่าน ซึ่งตรวจสอบได้ง่ายมาก และทุกที่ต้องรายงานแก่กระทรวงศึกษาธิการ มีหลักฐานเป็นอีเมลจากโรงเรียนประกอบ หรือจะจากสถานะแหล่งที่อยู่อาศัยที่เราบอกคุณอยู่แล้ว สถานศึกษา อาชีพ การงาน การเงินของพ่อแม่ ซึ่งก็ยื่นเอกสารกับราชการและสำนักงานเขตทุกครั้งที่ไปติดต่อ กรมการปกครองออกคำสั่งมา 2 ปีแล้ว เรื่องไม่ให้ราชการรับสำเนาบัตร เพราะมันอิเล็กทรอนิกส์กันครบลูปแล้ว แต่ท้ายจดหมายนี้ก็ยังเรียกเก็บสำเนาต่างๆ นานามากมาย ระบุมาจนตาลาย ถ้าคุณยังจ๊าดง่าวทำอะไรซื่อๆบื้อๆแบบนี้อยู่ตลอดนะ เราก็จะเป็นประเทศแบบนี้ ที่เอะอะเอะอะก็ลงทะเบียนลงทะเบียนลงทะเบียนอยู่ตลอดเวลา ราชการสักแต่เปิดฟอร์มให้ลงทะเบียน สักแต่ซื้อเซิร์ฟเวอร์มาเก็บ ซื้อซอฟต์แวร์มาใช้ แต่ไม่เคยบริหารจัดการข้อมูล ว่าแล้วเดี๋ยวก็พานจะตั้งงบทำระบบ Big Data ให้กลายเป็นพื้นที่เก็บไฟล์ Excel ให้ใหญ่ขึ้น กี่ปีกี่ปีพวกคุณก็ทำงานกันแบบนี้ ทำงานกันแบบเดิม ก็ทำตามกันมา แบบรุ่นต่อรุ่น ไร้ซึ่งจินตนาการ คุณไม่มี Design Thinking คุณไม่เคยคิดถึง Customer Journey ของพวกเรา และที่สำคัญคือ คุณไม่เคยแคร์งบประมาณที่ใช้ และสิ่งแวดล้อมที่ต้องเสียไป จากการออกกระดาษ ติดซองใส่สแตมป์และขนส่งไปยังทุกหลังคาเรือน ประเทศเราเจริญยาก เพราะทุกสิ่งที่คุณเป็นอยู่ และย่ำอยู่กับที่ ผมยินดีจ่ายภาษีตามหน้าที่ของผมนะ และผมไม่ทวงบุญคุณภาษีด้วย แต่คุณช่วยพัฒนาการบริการตามหน้าที่ของคุณด้วย เพราะเราในฐานะมนุษย์ ก็ต่างมีหน้าที่ต้องพัฒนาตัวเองกันในทุกวันอยู่แล้ว ผมพิมพ์ต่อว่าคุณไปนี่ ผมก็เจ็บปวดนะ เพราะผมเข้าใจว่าเราต่างไม่อยากให้ใครมาดูถูกดูแคลนหรอก ฉะนั้นช่วยช่วยกันทำให้แบรนด์ราชการมันดีขึ้นหน่อยเถอะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกระปุก .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ